ไอ้ยา
เอ้ยหลอกว่ามาตึงบนแล้ว มาตึงบนเลยเรา
ฮะ
รุ่นนี้เลยอย่างบนเลย
มันไม่ช่วยเลยก็
เดี๋ยวก็กินข้าวโย่
มันคนเดียวทำไม่ได้เลยแบบนี้
โดบหรือมันทำไม่ได้มันไปจังแล้วนี่
แล้วกูไม่กินข้าวที่ไม่ว่า
เดี๋ยวก็เดินนี่เลยแล้วก็ดีดิ
อะไรอยู่กับกูแล้วกูไปรถแล้ว
โอ้ลงมาเลยแล้ว
เอาแล้วก็อยู่เลย จังก็ทำเพื่อกันวะ
เอ้ย แกไปไหนเรื่อยๆเลยกูว่า
กันนี้กูกลับไปจะได้แล้วลุงพินอยากแม่รวยเลย
เดี๋ยว รถกันเลยกันนี้ แต่จ้าเด็กนู้นครับโย
ตอนนี้ไม่เมื่อกันแล้วลงไปเลยโบแล้วก็ไปยับก้าที่โบหรูไปล่างที่นึง จะไปยับมาหน้าที่นึง แกไม่ทำนี่
เออกดซื้อพอใจอัน
อันตรายอยู่เลย
มัน รถไม่กระร่ม
ไม่ก็ทำไม่ได้ไม่ทำก็อยู่
โดรถกับโดรถ
พี่พงขึ้นรถน้ำแล้วไหม
ไม่ขึ้นที่บัส
ไม่นี่คือรถด้วยนี่
อ๋อ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ป่านุ่มช่วยเลยกัน
หน่วยนู้นก็ขึ้นแล้วหน่วยนี้ก็ขึ้นแล้วไปรอน้ำเลย
เลยไอ้ก็กันนะ ก้าวไปเลยก้าวไปเลย ไปตึ้ง ก้าวนี่ก็ไปตึ้ง
อันนี้ก็ได้แล้วได้แล้ว แต่การกล้องเดินเป็นต้องการกล้องเดินไปไหนรถรอ
กับเหลือง เปลี่ยน ว่าว
ยกเหลือง
วีว่าวกากเร็ว
อ๋อว่าการเร็ว
ปากว่าวเย็นหมดเร็ว
อ๋อจ่ายกุมเลย แต่นู้นถ้าบัตรกับโร่บัตร
อีกูน้อยก็เดี๋ยวมองไปจากลำล่าไหมอ่ะ
ไม่บ่มิงเกี่ยกับบัต
บอกคุณละกันกันเลยอัน
ใช่ยังไม่ดีแล้วนะ
กูว่าแค่ที่ลำล่าแล้วเว้นรถเหมือนกัน
โอ้
แต่นู้นเกี่ยวกับนั่นเลยไม่รู้เลย
โอ้ก็กับนั่นดิ ตอนแรกได้ไหม รถโดมมันย้อน โซโล่เสีย มาโตเลยไหม มาโตเลยไหม ฮะ
นี่ยังไม่ก้าวนี่
มาต่อยหลังไหนยิดนะ
เดี๋ยว
กูมาทางนี้กันเลยเร็ว
นะ เดี๋ยวแต่เดียวกล้ามได้อยู่
เร็วก้ามเพื่อนเขาพูด
แล้วกล้ามได้นี่ต้นมันนี่รอบเลยก็กล้ามมาก่อน
ว่าจะมาทางนี้ไอ้ยัง
<laughs> เดินจงไงเยอะ ร้อยนั้นกับว่าวก้านเลยนะ รุ่นนี้กับอัดกว่าลักว่าวก้านเลยอ่ะ
ไม่มันรถนานกันเลยเราไม่รู้กันน้อยไง
รถมันนานนะ มัน
มันดังพอดังแล้วไปตั้งว่าว
ใหญ่
ไปตั้งว่าวไป แต่ว่า ปากว่าวมันเรียนเข้าใจไหม
นี่ปั้นรถน้ำมันบางละมุงมาแล้วแสดงนี่
ได้โป้สักทีนะชีวิตฟาดฟาดฟาดมา
โอ้แน่นอน มัน
ชีวิตเก่าๆถุ่มจะมั่งเอาชีวิตไปไม่ใส่กระบาย
ยืนก็สมแต่มั่ง ไม่มันไม่มีได้เลยนี่ก็กว่าทุกวันนี้
ยังในกล้องเดิมๆปี
เหนื่อยนะทุกวันนี้นะไม่เหมือนเด็กนะ
นี่เดี๋ยวท่านไม่โกอยู่วันนี้อะไรใจว่า
มัน เดินวิ่งไปกล้องก็กล้องปัดเลย
แต่พ่อไปแล้วตามพ่อแล้ว กูกัดทุนลาววันนี้ก็หาย
<laughs>
เอ้ยลืมไปเลยเจ้าให้เบี้ยเลี้ยงลูกขึ้นมาจ้ามโดยเก่ากูได้โดยยังเลย อยากแม่กูก็เดือจริง
ผมไม่ แล้วก็ลบเลย
เราลบได้แล้วแกมาใจแล้วไม่ทางเรา ว่าลูกเป็นเนี่ยก็
นะ
กูไม่ใจดังเบอร์นี่ไม่ใจไม่ใจหรอกนะ
เลิกไอ้
ลูกเป็นเจ้ากูไอ้เบอร์
<laughs> แต่ผมจะรู้จัก
แล้วโตไอ้กูโตเอง ว่าเบียร์ไอ้ไปทราบรอยใหญ่ไหม
เอาเดี๋ยวตัวไอ้
เดี๋ยวกูไปเอาเบอร์มาก่อน
ไปเอาเบอร์มาไปเอาเบอร์มา <laughs> จองบนไม่เปลือกจองหลังลุด อะไรจังหวัดไม่รู้ครับ รถจะบี้รถหน้ามกแล้วนะครับรถจะบี้ออกแล้ว มันได้อยากอยู่แต่บนนี้ แต่มันก็อย่างนี้ว่าอยู่ในกลุ่นครับ มาเลย กาเร็วกาหลังกาเร็วกาเร็ว กาเร็วกาเร็ว กาหลังกาเร็ว
เดี๋ยวนะ
กี่เดียวเลยนะ
กำลังก่อมันอะไรก็ปีกลัง
ใช่ แต่เดี๋ยวหลุดตรงนี้น้อยๆก่อนนะเดี๋ยวป้องกันมาก่อน
เดี๋ยวได้คน
ได้ก่อน ก็แล้วนิดเดียวเลย โอเคก็แล้ว
ก็เร็ว
ไอ้ยาต้องไปฟ้าไม่ได้ โลกมันย้อนกันเลย
มัน
นี่เรายังไง
เจ๊ร้อย กับเต้นหน้าร้อยโบ้
ไอ้ยากูก้าวน้อยแล้วนะกูได้รอยเดียวเลย ก้าวน้อยอยู่ที่แล้วนี่ตัวลูกเล่นเนี่ยครับ
โอ้ยลบเลย
เดี๋ยวเราเรียนอยู่หรอก
ก็ไว้รับเองก็ได้
ไอ้เปลือยว่าให้ไม่กูเนียน
อันเปลี่ยนเรื่องเบี้ยเลี้ยงนี่นะ
ไอ้กูตักก่อนนะ
แล้วก็ตักเลย เดี๋ยวก็ได้ก่อน เดี๋ยวได้ก็ได้ก่อน
รวบล่าง
อันว่าเลย
ก็กูก้าวจะได้ติดนะกันนี้
เลยอ่ะ
ไอ้ตัวใช่กันเลย
เอาแล้วแต่
วันพวกงูเลย
แล้วยัง อนุมากๆเลยวันนี้ ยังเด็กยังเลยไปวันนี้เด็ก
เอาแล้วไม่ร้อนแล้ว
รุ่นนี้เลยโอ้อย่างรถนั่นอย่างเด็ก พอเร่งไม่รถ รุ่นนี้ได้เลยนะ70ได้ไหม
ไอ้กุ้งมึงก็ไม่โก้อ่ะ
ฮะ ไม่มาที่แล้วก็เต้นตักก็ได้
แล้วไอ้กูงอนี่มึงก็กินเถอะ
รอยเตียกันนี่ พวงไตกูโต กันนี่รถเปล่ามาจากยาล่าเนาะ แต่นู่นผมวิ่งอยู่กับจุดนี้เลยก็พวกเรา ผมอยู่กับเขาเลยนี่กองกระจอยไว้อยู่กับ คนกับพอยิงแกยิงบุญ อุ้มงำงุมงำงุมงำ แกมีปัญหาเรื่องเบี้ยเลี้ยงทีนี้เขามาวิ่งงานเขาให้เบี้ยเลี้ยงทุกวันครับ เบี้ยเลี้ยงคือว่า คนก็พวกรอยได้วันต้องรอยครับเบี้ยเลี้ยงกาเตียวเนาะ ซึ่งแก เชี่ยงว่า เขาให้เบี้ยเลี้ยงกว่ามาแกถึงเอาไปให้คนกันแต่แกจักพิษ จักไปให้ประนุรามรอยแต่จริงไม่ต้องแบกคนต้องรอยนะอันนี้จักไปก่อนประนุรามรอยซึ่งแกเลือดรอยแกอุ้มมั่มอยู่ <laughs> ตัวได้แล้วครับ อาจารย์ไปกินข้าวอยู่ ฮะ
มาแล้วบอนะ
มาเลยโบ
หยัดแม่ว่าก้าวแกลืมเลือนไปเลือนมา
โอ้
ตายเลยกูหยัดมันก็จะได้
รุนต๊ดรุนต๊ดเดี๋ยวนี้เหลือแกกับหยบเรือคนนู้น
ไม่รู้นี่
แล้วผมเมียอย่างต้น
ไอ้ยา แล้วเห็นกูจะพูดเอาเรื่องเมียต้นโดยเลย นี่ยา
นายลองเหยียบกันเลยดิโอ้วันต้นวันนั้นนะแต่ไม่ได้ลงกันลังเลยอ่ะ
เลยไม่อยากเรียกว่าได้ลง นี่พอเหยียบก้ามันรูดไปรังเลย
โอ้
ยังว่าได้ลงอะไรเงี้ยมึง
เดี๋ยวละมาได้ไงลงดิ แต่หน้าร้อนร้อนยี่สิบลิตรเนี่ยมาเยอะลงใต้ไปเลย
โลกอะไรได้สิ
มันไม่เหมือนเดิมเร็วนะ เดี๋ยวจะ
ไม่รู้นี่
โอ้ยนี่นั่นไม่เร็วนี่โอ้
จัดแม่เชื่อไม่ตายโอ้งกันนี่
<laughs>
มึงขับว่าโดนเลยมึงไปเล่กลาดมึงมาขับนะ
ครับเลย
มึงมาลงเล่กลาดยกมดนู่นต่อออกรถ
โอ้กลาดไกลเม็ดเลยนะ
ไม่กล้าแกก็แกอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกลาดไม่ใหญ่นั่นเลยกันนั่นมัน ต้องตั้งไม่กลาด
ต้องไอ้คนเนาะ
ร่องรอยก่อน เอามาอีกร่องรอย
ตายอยู่ที่กู
กาดินกาดิน เทรอย เก็บไม้ก่อน โอเค
สามเตียวปันช่อง ปันช่องเลยนี่กูกาตุ้นนี่
ไปแล้วครับไอ้เดี๋ยวก็ไอ้เอง อย่าไปเกลียดตะเบียรอยเดียวนี่
กูอย่างไอ้พวกช่องรอย
เอ๊ะเบียรอยเดียวเกลียด
สาวกูไม่ได้เลยวันนี้อยากไม่ให้ลุงปิ้นแล้ว
<laughs> เกลียดเกลียดเกลียด ยังก็ไปบุกได้รอยอะ แต่ไปบุกอยู่ไหนเนาะ
ถ้ามันตีปืนให้กูมาปัญหา
อืม
ปัญหา2,000
อืม
2,000ถึง นี่กาอินปันช่อง
อืม อืม
นี่ยังไงพวก300
อืม
300ต้องเลือกอยู่ ไอ้มึงไปแล้วที่รอยเถียวนะ
เออมัน
เดี๋ยวไหนกูกาตุ้นอยู่ตีวันนี้
การ์ตูนอยู่เลย <laughs> การ์ตูน
กาตุ้นลอยยังให้ลุงปิ้นปิดไปเลยเจ้า
แล้วแต่หน้าแบบรื้อ
กูก็ลืมไปแล้วแกไป300
อืม
เดี๋ยวยิงให้200นี่
อืม
แต่กูได้เบี้ยเลี้ยงร้อยเดียววันนี้
อืมอืม อย่าไปเกลียดเดี๋ยวก็ควายเองเนี่ย
ไอ้เรือพอแล้วเลยกาบักเรือแล้ว พวกนี้
<laughs>
ยังไง
เอ๊ะแล้ว แต่หน้า
โอ้ย อย่าไปที่หยัดเป็นไปลั่ง
มันมีรูไหมถ้ามีรูเราโนดดักไว้นี่
มันกวายมันแล้วอ่ะ
จะลงมาเลยดิ
พวกไอ้ตายนี่กูหยัดแม่
อย่างโนดบ้างไหมโนดดักไว้ โนดได้ไปไหนรูกันเลยเดี๋ยวได้ เดี๋ยวนั้นในรู้ยังไปอ่านโน้ตมาได้ แล้วรับรองไม่มีเหลือนตัวเดียว
นอนอะไรนี่
เอามาโน้ต เบอร์ทิปยังไหม
เดี๋ยวมึงอ่ะโอ้ย กูไม่ใช่รู้ไม่ใช่รถกูนี่กันนี้ แต่กูขับอยู่ดีนี่แม่
มาไม่แต่เดี๋ยวทอดออกติดเงินรักตัว
ไม่ใช่อันขับเลยนี่ แต่เบรกมันดี
เบรกมันดีนะเบรกนี่
โป้งจุ้งเลย
แต่เบรกแต่อย่านี่โป้งปลึ้งกันนะแต่ถ้าว่า ปลุยก็ปลึกกันเนี่ย
อยากได้เลยกูดูน้ำนะ
ไอ้เอามาได้เราตึงกับแต่เดี๋ยวตึงก็ไปต้อรอกกันเลยเราตึงยึดกัน
นี่
มันต้อรอกได้แต่เดี๋ยวตัวหน้าโน้ตมาเดี๋ยวผมได้ให้
นี่อยู่นี่ นี่กูหานอนไม่มีนี่ ไม่ใช่รถกูอ่ะ
ไอ้น้อง อย่างโน้ตเบิดทิพย์รักตัวไหม
นี่ยังอะไรนี่
มึง ไปไม่ได้ไปโยมึงไปเดี๋ยวรถปั๊บที่ไอ้น้อง โน้ตเบิดทิพย์เอาเดี๋ยวรถปั๊บมาที่ มึงเอาโน้ตเบิดทิพย์เดี๋ยวรถปั๊บมาที่ โน้ตเบิดทิพย์ไปอยู่ใต้ปืนมึงเล่นใต้ปืนแต่ได้เอง เดี๋ยวบดได้ใต้ปืนนั่นเอามาที่ตัว
อย่าพ่อยตายนี่
นี่รูมันยั่งนี่ รูมันยั่งเราโน้ตมาดักไปเลยตรงนี้
หรือกูเล่นไม่เห็น
โอ้นี่โน้ต
เฮ้ยไม่ต้องออกนี่อย่าไปตุลามัน
นี่โน้ต พบเดียวโน้ต เท่ไปไหนรูนี่รูดักนี่ แฮ่
ได้เลย
โอ้ไม่อยู่ ไม่ได้ไม่ได้
ตุลามนะ
ตรงว่าต่อเมียมา
นัวแล้วรถเจ็บมานะ
ตรงว่าต่อเมียกันเนี่ยต่อเมียปอบแล้วปอบแล้ว
ไอ้กุ๊กเนี่ยใช่กูหมางแรงนะยางระเบิดแล้ว
ไม่ได้ อะ
ยางถึงป้ามเฮ้ย
ยางตึงบ้านอะไรเรา
แต่
ไม่ได้เป้าตุ่มได้ตั้งแต่ต้นกันไล่ทิ้งเลย
ใช่พอดีพอดีนะไอ้มึงเนี่ยยางถึงป้ามเฮ้ย
ยางกันนั้นบอกาตัดกลาดการุ่ง กันไล่อย่างนี้กับเป้าตุ่มนั่น
เอาอยากได้
เอ๊ะ ได้ได้ได้
จัดไหมใจกูมาตุ้งตายแล้ว
ได้
กูได้ลึกไปเลยหลวงพ่ออย่ามันก้าวตายนะ กูได้ลึกไปเลยนะ
อืม อืม เดี๋ยวก่อนไปโก้เดินไปด่านนู้นก็ได้น้องเดี๋ยวน้ำมัน ก่อนไปโก้เดินไปด่านนู้นก็ได้เดี๋ยว
โก้มันเดินได้เลย
มัน
ย้ายรถมาได้เลยเนี่ย เอาเวียนหนังรู้แล้ว
ใช่
กูมาแล้วหลังนี้กูมาไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ไปเลย ได้ไปเลย นายจ้าอยู่บ้านนู้น
บ้านอยู่บ้านได้เลยลูก อยู่ได้เนี่ย
เดี๋ยว เอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว ได้อย่าได้ปากเอง ตอนนี้ออกไหมตอนนี้ป่ะ นี่ เนี่ยตรงนี้ก็ได้นี่ ตั้งไหนดูนี่ได้นี่บัด ก่อยต้มรอบไม้ก่อน เอาเลยก่อยต้มรอบไม้ก่อน เดี๋ยวก่อนอาจารย์ต้มรอบไม้ก่อน ไอ้แกไปก่อน <laughs> ไม่ตากันนะยังเหมือนเดิม แกปะนั้นแหละแก ทำไม่ตกใจแกกี่บุญกว่า แกปะนั้นตั้งเด็กนู้นไง แกไปเกลียดเรื่องเบียร์100ครับ <laughs> แล้วโอ้ยไปยิง แกไม่นับไม่ดีก่อนต่อไอ้ก็ คือมันเบี้ยเลี้ยงวันละ200ครับทีนี้พวกเขาพวกโลน ไปโกน300ซึ่งแต่ว่านี่ก็ โกจอยควักมาเกนะวะคนนู้นกันคนนี้กัน แต่แกเลือกไปนะวะ แกเลือกไป ทีนี้แกเลือดรอยอย่างไรแต่จริงมันกดร่องรอยนะ ซึ่งแกกลายเป็นว่าประนุไป300ซึ่งเลือดรอยเดียวแกได้รอยเดียวซึ่งแกบนเลย รุ่นนี้แหละแก70แล้ว <laughs> เบียร์รอยเดียววันนั้นเลยจีนมันนั่นไป ไม่ใช่จีนเหนือนะนี่จีนนี่นี่ <laughs> แต่เดี๋ยวว่าเจอแรกกว่าจีนเหรอไม่ใช่ จีนกว่าคนเดียว เดี๋ยวได้ดักโป้งก่อนดักโป้งก่อน ได้ดักโป้งก่อนนะ เออได้ดักโป้งก่อนนะกันตาวันก็ยบหรืออะไรนู้ ก็ไม่เอาตาวันเดี๋ยวก็ ไปอีกรอบมาตัวเดียว เออ เอออะไรดักโป้งกันนะ มาหน้าเลยมาหน้าเลย เออได้แล้วไปนะ ปลักปลักปลักไปนะปลักไปนะ ลูบลูบลูบ เอออะไรได้แล้วไม่เจ็บนักนี่ไอ้เนียน โอเคนะจบดีจบดีมาเลยไหมตัวเดียว ตัวเดียวมาเลยไหม มาเดียวเลย เออได้ได้ได้ เออเดินไปได้ลงนะ ก็ไปเอารถลงไงมันลงไม่ตึง มันลงไม่ได้ ไปเชื่อมได้นี่ ครับอยู่หรือบอรุดไปนั้น บอกรุดก็กระรุ่ง ยางก็อีระเบิด <laughs> บนหมัก <laughs> รุ่นนี้เลยอย่างบนแกได้บน <laughs> รุ่นนี้เลยอย่างบนแกได้บน <laughs> รุ่นว่ารุ่นนี้เลยอย่างบนแกได้บน <laughs> เบียร์รอยอย่างนี้แกบน โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ